สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในรอบ สาม ปีนะฮะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีมากๆ ตอนสายๆ ผมตื่นมาก็ตั้งจิตไว้แล้วว่าจะไปตรงถ้ำผาไทนะครับ ก็ไป ไหว้อธิษฐานจิตขอพรองค์พญานาคราชเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลว่า นับจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะทำการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ ปรับปรุงธาตุในตัวของคนด้วยศาสตร์ที่ เอ่อศึกษามาแล้วอย่างดีนะครับ ก็ ใช้วันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดี เพราะว่าเป็นวันพุธ ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราอยู่ในช่วงเวลาของปีที่สองนะครับ กำลังเข้าสู่ปีที่สองของฮวงจุ้ยยุคที่สิบ ซึ่งหลายๆท่านจะทราบดีอยู่แล้วว่า ปีที่แล้ว สิบเอ็ด เดือนกว่าๆ เราอยู่กับความยากลำบาก หรือบางท่านอาจจะประสบความสำเร็จก็แล้วแต่นะครับ แต่ท้ายที่สุดเราจะเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ที่ ฉับพลันทันใดนะ นี่เป็นผลพวงง่ายๆเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของยุค นะครับ ทางฮวงจุ้ย ถ้าทางพลังงานอื่นๆ เขาก็จะมีศาสตร์ความเชื่อแตกต่างกันไป ส่วนตัวของผมเองนะครับ เป็นคนที่ศึกษาและก็ชื่นชอบพลังงานที่สถิตอยู่ในธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าธาตุของคนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นะฮะ ตราบเท่าที่เราสามารถรู้ว่าธาตุที่อยู่ในร่างกายของเรา มีอนุภาค มีลักษณะ มีนิสัยอย่างไรนะฮะ แล้วเราก็เอาธาตุที่อยู่โดยรอบ ที่เราเช็คแล้วว่ามีคุณสมบัติที่เข้ามาสนับสนุน นะฮะ ให้เกิดผลที่ดี หรือมีคุณสมบัติที่ชำระล้างพลังงานที่ไม่ดี เรานำธาตุเหล่านั้นนะฮะ เข้ามาเสริม ในฐานดวงชะตาของเรา ตัวของเราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตามฐานดวง ถ้านึกไม่ออกว่าฐานดวงชะตาของเราคืออะไร ให้นึกถึงจิต นะฮะ จิตกำลังของจิต นะครับ สติปัญญาของจิต ภูมิรู้ของจิตนะฮะ คุณวิเศษของจิต นะฮะ เมื่อเราพิจารณาทราบดีตรงนี้แล้ว เราจะรู้เลยว่ากายหยาบ ดำเนินรอยตามจิตนะ เราจะรู้สึกว่าคนคนไหนที่เป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ เขาก็จะมีความโดดเด่นนะฮะในเรื่องของจิตวิญญาณ ร่างกายก็จะเดินตาม เดินตามจิตวิญญาณเหล่านั้นนะฮะเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกสง่ามั่นใจ นะครับผึ่งผาย มีความรู้สึก โดดเด่นกว่าใครๆนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่เราจะเปรียบเทียบว่าฐานดวง หรือดวงชะตาของคนที่เราพูดถึงเนี่ย มีหน้าตามีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะฮะ วันนี้เป็น อีกหนึ่งวันสำคัญนะครับที่อยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพลังงานแบบกว้างๆก่อน ก่อนที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นมากขึ้นผ่านคลิปต่างๆไปเรื่อยๆนะฮะ ผมเองปัจจุบัน ก็ มีความตั้งอกตั้งใจ อยากจะทำเทวาลัยให้เป็น live museum ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตด้วยนะฮะและให้เป็น ชีวิตที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เพราะฉะนั้นเทวาลัยในรูปแบบของผมจึงมีส่วนผสมรวมไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคน นะฮะ ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ แบบปกติให้ได้นะเพราะฉะนั้นร้านของเราก็จะมีการดื่มแอลกอฮอล์ได้นะมีเรื่องความรักความใคร่ได้ นะจะพูดคุยเรื่องเพศสภาพที่หลากหลายก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะอยากพูดคุยหรือทำสมาธิ เข้าฌานแบบชั้นสูงก็ได้ หรือแม้กระทั่งบางคนอยากจะเข้ามาจอยเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหิน นะเราก็มีหิน หลายชนิดดีกว่า ทั้งไว้จำหน่ายและก็เอาไว้สำหรับ ชม ศึกษา นะ วันนี้ผมจะเข้าประเด็นง่ายๆหลังจากที่เกริ่นมาสักพักก็จะเข้าประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ที่มีพี่ๆน้องๆชาวหินถามมายากมากที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นแบบ top question ก็เลือกมาหนึ่งคำถาม นะครับคำถามนั้นก็คือ มีคนถามว่าจริงๆแล้วดวงชะตาของคนเรา นะฮะ หรือ เรียกสั้นๆว่าดวงเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงได้จริงไหม ภายหลังจากการพยากรณ์ โอเค ขอตอบว่า เปลี่ยนแปลงได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่หนึ่งต้องให้ผม ก็คือตัวผมเนาะ ทำการเช็คธาตุและฐานดวงของคุณให้ complete ก่อน อันดับที่สอง เราจะเอา เรื่องราวปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่ อันนี้เราจะเรียกว่าปัจจัยแวดล้อมที่มีผลอย่างยิ่งยวดนะฮะ ที่จะทำให้ดวงชะตาในอนาคตเปลี่ยนไปในทางดีหรือร้าย บางคนไม่ได้ใส่ใจเรื่องราวเหล่านี้ นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าของการใส่ใจตรงนี้มาเป็นอันดับหนึ่ง เราจะไม่ได้เป็นการพยากรณ์เพื่อทราบว่าอนาคตหลังจากเปิดไพ่จะเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีผลนะครับ กับชีวิต ขนาดนั้น สิ่งที่มีผลมากที่สุดก็คือ เราอยาก เผชิญ นะฮะ อยากประสบ อยากพบเจอกับสิ่งใดในอนาคตอันใกล้ ใกล้คือ สาม เดือน ขยับออกไปคือ เจ็ด เดือน และ หนึ่ง ปี กันจะพูดเสมอในเรื่องนี้ว่าขอให้นึกถึง สาม ช่วงเวลานี้ให้มั่นนะฮะ ภายหลังจากที่เราทราบอนาคต นะครับ และทำการเพ่งกระแสจิตลงไปในเหตุการณ์เหล่านั้นอย่าให้เคลื่อน พลังงานที่ได้จากหิน พลังงานที่ได้จากศาสตร์ พลังงานที่ได้จากการอ้อนวอนวิงวอนขอเทพเทวา หรือแม้กระทั่งพลังงานที่ได้จากการทำบุญ นะครับ จะเป็น พลังสำคัญในการสนับสนุนให้จิตมีกำลัง มีบุญบารมี โฟกัสให้เหตุการณ์ในอนาคตเกิดปรากฏอย่างใจปรารถนา ทีนี้คำว่าปรารถนามันมีสองแบบ ปรารถนาให้เกิด นะฮะ ก็คือบวก ปรารถนามิให้เกิด ก็คือลบ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาเชิงบวกหรือลบ อยู่ใน ข้อกำหนดของคำว่าปรารถนา เมื่อทราบดีอย่างนี้แล้วจึงกลับไปตอบคำถามที่ว่า ดวงของคนเราสามารถเปลี่ยนได้ หลังจาก การพยากรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่เกิดการพยากรณ์ในโปรเซสต่างๆที่ว่ามา จะไม่มีทางทราบเลยว่าอดีต ปัจจุบันและอนาคต จะร้อยเรียงให้เป็นเส้นตรงตามจิตที่ปรารถนาได้อย่างไร นะฮะ ก็นี่เป็นคอนเซปต์เล็กๆของศาสตร์นะครับ ของผม ที่ติดตัวมาอย่างยาวนานเนาะ แล้วก็ อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว ใครๆก็ทราบดี แต่ว่า ทราบแล้วทำยังไงต่อ เก็บรักษาข้ามภพข้ามชาติได้ไหม ทำการเช็ค ทำการอ่านค่าพลังงาน ทำการพูดคุยเหมือนเราคุยกับคนน่ะ แต่เราไปคุยกับหิน เราไปคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไปคุยกับต้นไม้ที่มีพลังงาน ทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะ change นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่เริ่มต้น แต่ก็ดูซีเรียสละนะฮะ นิดๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ท่านที่สนใจนะครับ ข้อที่หนึ่ง มาร่วมบุญเราสร้างเทวาลัยไปด้วยกันนะฮะ เทวาลัยของผม ผมอยากจะให้เป็นสถานที่ที่ช่วยเหลือคนจริงๆนะ เมื่อก่อนตอนที่ผมทำหินเนี่ย ตอนที่มีฐานะมากๆ ตอนนี้ก็มีฐานะอยู่นะครับ ก็ <laughs> ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเดือดร้อนลำบากทุกข์ทรมานสิ่งใดมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ได้ขายนะฮะ ก็จะให้ไปเลย แต่เขาจะรักษาดีไหมก็อีกเรื่องนึงเนาะ แต่ลูกค้าที่มีอุปการะคุณมากๆ ก็จะเป็นลูกค้าที่ซื้อสนับสนุน แล้วก็ได้พลังงานแลกเปลี่ยนไป ได้การ service ไปนะฮะ แต่ลูกค้าที่รวยมากๆ ให้ความอนุเคราะห์ลงมาเพื่อสนับสนุนในกิจการที่ส่วนตัวดำเนินอยู่ และวันนี้เราดำเนินมาในปีที่สิบ เรามีความมุ่งมั่นปรารถนาจะทำสถานที่ตรงนี้ เราอยู่บริเวณประตูของแม่น้ำวัง ในบริเวณเมืองเก่าทั้งคุ้งเลยนะ พลังงานสูงมาก แต่เราได้อยู่ที่นี่นะครับ เราก็ตกแต่งเสร็จหมดแล้วเนาะ แล้วก็เรามีเทวาลัยเล็กๆ อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ อยู่ในพื้นที่ของบ้านผม ก็กะว่าในอนาคตจะเอาไว้เป็นสถานที่ทางพลังงานให้คนได้เข้าไปชาร์จนะครับ แล้วก็มีแพลนที่สาม อยากจะเก็บเงินนะฮะ นิดๆหน่อยๆนะฮะ ไปซื้อที่ดินในบริเวณทิวเขาที่ชอบไป อาจจะไปทางแจ้ซ้อนนะครับ สวยๆ เอาไว้ทำเทวาลัยที่มีพื้นที่รองรับ พี่ๆน้องๆชาวหิน อย่างนี้ดีกว่านะครับ ที่อาจจะต้องเริ่มรู้จักกันวันนี้ก่อนนะฮะ เอาไว้ไปทำ healing ทำ meditation ทำการ up level ทางพลังงานเนาะ จะพูดว่าเก็บไว้ใช้โลกหน้าก็ได้นะครับ แต่ไว้ใช้โลกนี้ก็สำคัญนะ ก็เป็นความประสงค์ความมุ่งหมายหลักทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็เลยเชิญชวนมารู้จักกันก่อน แล้วก็ขออนุญาตโปรโมทหิน วันละนิดวันละหน่อย อันนี้เริ่มโปรโมทละนะครับ วันนี้เลย เพราะว่าชอบ มากๆนะครับ นี่ มีหลายก้อนซื้อเก็บไว้เยอะ ก็คือหมอกมุงเมืองนะฮะ หมอกมุงเมืองนะฮะ เป็นแก้วโป่งข่าม เป็นชนิดที่อยู่ในหลายๆชนิดของเขา เขาก็มี ยี่สิบเอ็ด ชนิดเลยนะฮะ หมอกมุงเมืองเนี่ย เขาก็มีวรรณะสีต่างๆ แต่อันเนี้ยจะเป็นวรรณะสีออกดำเนอะ นี่ แบบนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับ วงนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ชิ้นนี้ก็เหมือนกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ชอบแบบไหนเลือกได้เลย แต่ว่าเราจะเลือกให้ตรงก่อน แล้วค่อยเป็นเจ้าของ เอิ่ม สำหรับหินโป่งข่ามทุกชนิดที่กันนำมาขาย หากมีราคา หนึ่งหมื่น ขึ้นไป เราจะมีการการันตีให้สามารถเทิร์นได้ หมายถึงเอามาคืนได้ถ้าคุณเบื่อแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เราคืนให้ตามสเต็ปของเวลา สาม เดือนคิดเท่าไหร่ เจ็ด วันคิดเท่าไหร่ อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้อยากให้เทิร์นแหละ เพราะอะไร เพราะบางคนใส่ไปแล้ว ทุกคนใส่ยังไงหินก็ต้องกระทบกระทั่งกระเทียบใหญ่ๆอะไรมา ก็ขอให้เชื่อเถอะว่าถ้าหินน่ะเช็คแล้วตรงกับคุณนะครับ ผ่านการเช็คด้วยสมาธิเพนดูลัมต่างๆนะฮะ ขอให้เก็บรักษาไว้ให้ดี ไม่เจออีกแล้วใครที่ทำได้แบบนี้ เก็บรักษาไว้ให้ดีตราบเท่าวันสุดท้ายของชีวิต ฝากไว้นะครับ บ๊ายบาย